สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้ผมจะมาประกอบโมดูลนะครับ เพราะว่า EP ที่แล้วผม test บอร์ดได้ให้ฟังไปแล้วนะว่าดังปกตินะ แต่ว่าผมทำเสร็จไปโมดูลหนึ่งแล้วล่ะแต่อันนี้ผมจะไม่ได้บอกละเอียดนะ เดี๋ยวจะมาบอกคร่าวๆนะครับ โมดูลเสร็จ2โมดูลแล้วนะครับ รูปร่างที่ออกแบบไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วเป็นแบบนี้นะครับใครที่อยากทราบว่าทำไม ถึงออกแบบโมดูลแบบนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปดู EP ที่แล้วนะครับว่ามีที่มานะครับ แบบเลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ผมไม่ได้บอกละเอียดนะครับ เพราะว่าเจ้าของแท่นเขายังอยู่ที่บ้านไง ผมก็เลยให้ช่วยเอาบัตรจีเอาตัว R นะครับ R ขา B ออกแล้วก็ R ขา E ออกนะครับ แล้วผมก็มานั่งเลือกนะ มานั่งเลือกเพราะว่า แผ่นขนานนี่ก็ FC เขาซื้อมาให้ใหม่นะครับ เนี่ย เป็นแผ่นขนานของ 306A โดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้แผ่นขนานของ 058A นะครับ เอามาใส่นะเนี่ย มันจะปิดหมดนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีรูนะครับ เพราะอันนี้มันจะมีรูนะครับสำหรับ ไปขันทรานซิสเตอร์ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องขันน็อต2จังหวะไง เราตอนที่เราขันทรานซิสเตอร์นะครับ เราจะขันแบบให้ขาโยกไปโยกมาได้ก่อนนะครับ พอเราเอาขายกแล้วก็หาตำแหน่งล็อกได้เสร็จ อันนี้ผมไม่ได้ตัดขานะ เพราะว่า sink มันต่ำนะครับ ผมก็เลยอยากให้ยกสูงนะครับ เพราะว่ากล่องนี้มันสูง4นิ้วไงไอ้ตัวนี้ไม่ถึง4นิ้วดีนะ เดี๋ยวจะชนกับเกือบจะถึงฝากล่องนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ พอเวลาเราทำเสร็จปุ๊บเราก็มาย้ำหัวน็อตนะครับนี่นะครับ มาย้ำน็อตตรงนี้ให้แน่น ส่วนถ้าเป็นแผ่นขนานแบบนี้ครับ มันจะทำไม่ได้ แล้วก็EP แรกนะครับ ที่ผมบอกว่าผมเจาะลงไปเนี่ย ผมเจาะตรงกลางใช่ไหมครับ ตรงนี้นะที่ผมจะไปยึดกับกล่องนะครับเนี่ยตรงนี้1ตัว2ตัว3ตัวครับ เดี๋ยวเราจะเจาะกล่องแล้วก็ร้อยน็อตมาล็อกใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ครับเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เพราะว่า คิดไปคิดมาเดี๋ยวมัน ทำยากแล้วก็ไอ ตัวนี้หนานะครับ ถ้าเอาน็อตเกลียวปล่อยอัดหรือว่าเอาน็อตนั้นอัดมันก็จะล้วงขันน็อตตัวเมียยากนะครับ ก็เลยให้ FC เขาหามานะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะ พอดีผมนึกขึ้นได้นะครับ เนี่ยเป็นแบบขอบมีเนียมที่เอามาใส่กับ ขอบโต้หรือขอบแผ่นไม้อัดนะครับ เนี่ยครับที่เขาเอามาใส่อย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยที่เอามาใส่กับขอบแบบเนี้ย มาอย่างเงี้ย ก็เอามาแปลงใส่แบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วผมก็ตัดนะ เนี่ยนะครับ ตัดแล้วก็เอาใช้ rivet นะครับ rivet ผมก็ ไม่รู้ว่าเบอร์เล็กสุดหรือเปล่านะครับ แต่วัดดูมันได้ประมาณ 3.2 มิลนะ แล้วก็ผมใช้สว่าน 3.5 มิลนะครับ เจาะแล้วก็ขันเข้าไปแน่นปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็เจาะรูทางด้านทางครับ เดี๋ยวเราเอาวางแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปยึดกับกล่องนะครับ ว่าอย่างนี้มันจะง่ายกว่า นี่นะครับ เวลาซ่อมก็ถอดทั้งโมดูลออกมาเลยครับ ว่าถอดน็อตแค่4ตัวแบบนี้นะออกมาเลย ไอ้ที่ผมไม่ได้ทำตอนที่บัดกรีให้ดูนะครับเพราะว่า งานมันต้องมานั่งดัดขานะครับต้องมาทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ มันช้านะครับผมก็เลยรวบรัดทำให้เสร็จไปเลยครับแล้วก็มาอธิบายนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมมาทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตามที่ต่อโมดูลอ๋อลืมไปนะครับสายไฟนะครับที่ออกไปจากนี่นะครับขา E นี่ผมเบิ้ลสายให้นะเนี่ยเบิ้ลสายให้เพราะว่าหม้อแปลงสเปคนี้นะครับ ถ้าลงที่2โอห์มอ่ะน่าจะอยู่ออกมานะเกือบประมาณ25 แอมป์นะครับประมาณ25 แอมป์นะสายเบอร์ 2.5 ก็มันพออยู่นะครับแต่ว่า ผมว่าเบิ้ลไปให้เขาจะดีสุดนั่นเองครับผมเบิ้ลให้นะเนี่ยขา EE ขากลับนะ เบิ้ลให้นะครับเนี่ยเบิ้ลให้นะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ชุดไฟชุดเดิมนะชุดที่เคยเอาทดสอบโมดูลนะครับไฟหม้อแปลง24โวลต์นะครับ bridge rectify เราได้ V ลบนะครับเป็นสายไฟสีดำนะครับก็มาเสียบ V ลบนะครับ แล้วก็สายไฟ V บวกนะครับของผมทำเป็นสีแดงนะครับก็เสียบ V บวกนะครับ แล้วก็สายกาวนะครับสายศูนย์นะครับผมทำเป็นสีเขียวไว้นะก็เสียบ GND นะครับ แล้วก็สายไฟบวกของลำโพงนะเสียบคำว่า out สายไฟลบลำโพงก็ได้นะครับได้หมดครับดังหมดนะครับ แล้วก็สาย ลำโพงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็มาหนีบที่กาวนะแต่ว่ากาวเนี่ยผมได้คว้านสายไว้ตรงนี้ คัด AB เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย สำหรับ FC ใหม่นะครับ FC ที่ดูประจำคงรู้แล้วนะครับส่วน Input นะครับผมใช้จากโทรศัพท์นะนี่นะ แล้วเอามาหนีบเลยนะครับ แล้วก็ผมจะเสียบปลั๊กหม้อแปลงนะครับ ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะ ก็โอเคครับดังเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมย้ายเข้าโมดูลนี่เลยนะครับ ผมย้ายมาโมดูลนี้แล้วนะครับนี่นะครับ V บวก V ลบเสียบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สายลำโพงก็เสียบเอาเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ก็โอเคครับดังเรียบร้อยนะครับ ไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับเป็นด้านล่างกล่องนะที่ FC เขาทำมาแล้ว มาเลอะทำใหม่นะครับนี่นะบางอย่างนี่ยังไม่ได้ปั่นนะครับปั่นเอาคมออกนะครับเดี๋ยวผมจะปั่นแล้วก็เอาสีมาเก็บให้นะ เดี๋ยวผมจะตรงไหนที่มันบุบๆนี่เดี๋ยวผมจะ ทุบๆขึ้นมาให้มันตรงกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับเนี่ยที่ว่า mark ไว้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ว่าจะเจาะนะครับ ตอนแรกว่าจะเจาะใต้นี้ไง นี่นะครับ มันต่อมาจาก EP ที่แล้วนะตรงนี้1รู2รูครับว่าจะยึดจากข้างล่างขึ้นมาครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ใส่ เป็นเหล็ก เป็นมิเนียมฉากแบบนี้ครับ เดี๋ยวยึดแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันถอดง่ายกว่านะครับ นี่นะครับ ผมจะวางแบบนี้นะครับ ด้านนี้ผมวัด 25 มิลนะครับ มาฝั่งนี้นะ 25 มิลนะ จริงๆผมวัดแล้วก็ mark ไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม mark ในรูนะครับ เดี๋ยวรอไปเจาะนะครับ ส่วนพัดลมอะไรผม mark ไว้หมดแล้วนะ แล้วก็หม้อแปลงนะครับ มันจับวางแบบนี้ไม่ได้ครับเพราะขอบตัวนี้มันมาชนกับตัวนี้พอดีนะครับ เนี่ยมาชนตัวนี้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวลมมันจะ ไม่ได้ช่วยระบายครับ ก็เลยต้องวางทรงนี้ครับเพราะว่าหม้อแปลงลูกมันยาวนะครับ ของเก่าเขาวางขวางมา2ลูกไง อันนี้เราเปลี่ยนเป็นวางยาวอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็ใส่ซอสตาร์ทตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะออก อันนี้หนึ่งเพราะว่ากล่องมัน25นิ้วไง โอเคครับ เดี๋ยวผมยกโมดูลออกแล้วผมก็จะเอาวางลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าผมจะหาระดับวัดตรงกลางครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเจาะนะครับ แล้วก็ไม่มีใช้รูเก่าได้เลยครับต้องเจาะใหม่หมดเลยนะครับ ตอนเจาะผมไม่บอกนะครับ เดี๋ยวผมมาเข้ามาตอนที่เก็บสีเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเอากล่องไปเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็เอาสีสเปรย์นะครับ ฉีดใส่ฝานะครับ แล้วก็เอาพู่กันเนี่ยมาป้ายให้หมดแล้วนะครับ เห็นนะผมเอาพู่กันมาป้ายรอยลบคมหมดแล้วนะ ตรงไหนที่ FC ไม่ได้ลบคมมาผมลบให้หมดแล้วนะ แต่งให้เรียบร้อยแล้วตรงไหนบุบผมก็เอาค้อนอีกลูกนึงวางข้างล่างครับก็เอาลูกข้างบนตอกลงไปครับ เนื้อมันก็จะเสมอนะครับนี่นะครับ เก็บเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นรูระบายอากาศโดดลมลงไปช่วยนะครับ ครับ อย่างนี้ก็ยังมีรูให้เลย ด้านข้างก็มีตะแกรงกันนะครับ ในด้านในนะ ก็ประมาณนี้นะครับ FC เขาเดินสายไฟ220 โวลต์มาแล้วนะครับ อันนี้ผมเอากาวมาหยอดนะครับ หยอดให้เป็นแนวนะครับ ให้ตรงกลางนะ ว่าหม้อแปลงซีทับไปนะครับ ว่าตรงกลางเขาเว้าไว้นะครับ มันสามารถเอาสายไฟวางข้างล่างได้ครับ ไม่เหมือนหม้อแปลง EI นะ EI จะวางแบบนี้ไม่ได้นะ ส่วนสายไฟที่ต่อมาสำหรับ binding post กับ speakon เนี่ยครับ มันเป็นเบอร์ 1.5 หรือเบอร์ 2 นี่แหละครับ ไม่พอนะครับ เพราะว่ากระแสจากหม้อแปลงนะครับ ลง 2 โอห์มครับ ออกไปประมาณ 20-25 แอมป์นะ ต้องเป็นเบอร์ 2.5 เท่านั้น โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้ใหม่หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาบอกต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอากระดาษรองไว้นะ นี่นะ ก็เวลาต่อนะครับใช้สายไฟเป็นเบอร์ 2.5 นะครับนี่นะครับจากฝั่งลบของ speakon นะมาหา binding post นะครับฝั่งลบนะครับแล้วก็โยกมาหาฝั่งนี้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ควันสายเอานะผมไม่ได้ต่อ อย่าไปใช้สายไฟเบอร์ 1 หรือเบอร์ 1.5 นะครับมันทำง่ายก็จริงนะครับแต่ว่ามัน กระแสมันเยอะนะครับตรงนี้ครับแท่นนี้อาจจะใช้ถึง 25 แอมป์นะครับที่2โอห์มนะครับ อย่าไปใช้เส้นเล็กทำมาแบบนี้นะอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเวลาเราเสียบของ speakon ไปเนี่ยบางทีมันไม่ได้เข้าขั้วนี้เลยไงมันต้องโยกสายผ่านตรงนี้ก่อนบางทีก็ มาเข้าฝั่งนี้นะครับอยู่ที่ว่าด้านในหน้าสัมผัสเขาจะมาโดนฝั่งไหนนะครับฝั่งแดงก็เหมือนกันครับอาจจะไม่ใช่โดนฝั่งที่สายไฟ มาบัดกรีติดนะอาจจะผ่านเส้นนี้ไปลงด้านล่างก็ได้เพราะว่าขั้วสัมผัสมันมีแค่2ด้านครับบางอันนะ ที่ขนาน speakon นะครับแบบนี้นะถ้าใครไม่อยากทำหรือทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้นะครับให้ซื้อเอานะครับนี่นะครับเขามีขายนะ นี่ครับแผ่นขนานแผ่น PCB นะครับแผ่นขนาน speakon นะแบบนี้นะครับ ก็ใส่ soft start นะครับใน soft start ที่ผมเจาะรูนี่ผมใส่บูทเรียบร้อยนะครับผมยกสูงขึ้นมา12มิลนะใส่บูท12มิล ก็ FC เขาติดมา2ตัวนะครับเดี๋ยวแยกเอาไว้ใส่อีกแท่นหนึ่งนะครับเพราะว่าหม้อแปลงมีมา2ลูกนะว่าอาจจะแยกไปทำอีกแท่นหนึ่ง ก็ นี่นะครับต่อตามที่เขาบอกเลยนะครับไฟ220นะครับ input นะครับไฟขาเข้านะครับแล้วก็ไฟขาออกนะครับ output นะครับก็มาต่อฝั่งนี้เลยนะครับ ก็ต่อไปก็มาใส่ไฟชุดใหญ่นะครับ นี่นะครับ FC เขาได้บัดกรีไดโอดบิดนะครับแล้วก็มันเอียงนะอย่างนี้นะครับ เอียงแล้วก็ตัวไดโอดบิดครับเข้าไปติดกับ capacitor นะครับเนี่ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวความร้อนในตัวไดโอดบิด มันจะออกมาหา capacitor นะครับมันจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะ บัดกรีออกแล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่ให้ตรงนะครับ ขาพัดลมเนี่ยยึดเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้น็อต M4 4 10 มิลนะครับตรงนี้แล้วก็ ตรงด้านนี้นะครับ FC เขาตัดมานะครับนี่นะครับและเขาตัดใส่หม้อแปลง2ลูกมาแล้วก็เอายึดกับ sink มานะครับเลยแยกออกนะก็เลยแหว่งไปอย่างนี้นะส่วนอันนี้ก็หาเจอในลัง FC นะครับที่ FC ติดลังอุปกรณ์มาด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้ FC เขาตัดออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ใช้บูท12 มิลเหมือนกันครับความสูงนะครับไม่ติดนะครับผมลองวาดดูแล้วนะครับไม่ติดนะครับ ส่วนน็อตนะครับน็อตยึดผมใช้เป็น20 มิลนะ M3 นะครับ ผมได้ต่อไฟชุดเล็กนะครับ มันจะมีหม้อแปลงมันจะมีชุด18 12 9โวลต์นะ18คือชุดนี้นะ18คือไม่ได้ใช้นะครับตอนแรกว่าจะมาเปิดป้องกันลำโพงครับเปิดใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะ ผมก็เลยต้องมาใช้ไฟ12นะครับนี่นะครับไฟ12โวลต์นะสีฟ้ากับสีฟ้านะ สีฟ้ากับสีฟ้าก็จะมาเข้านี่นะครับ จะมาเข้าของ คำว่า in นี่นะครับ in 9ถึง12โวลต์นะครับของบิดไฟพัดลมนะครับเนี่ยมีไดโอด2ตัวนะครับอันนี้ออกนะครับ ขาออกไปหาแฟนเนี่ยคือพัดลมนะเนี่ยผมต่อพัดลมเรียบร้อยแล้วนะ4ตัวนะ ด้านหลังนี่2ตัวนะครับขนานกันอยู่แล้วก็ไปด้านหน้า2ตัวนะ นี่นะครับด้านหน้านะเนี่ยมาใน2ตัวนะครับ มานี่นะครับเนี่ยมารวมตรงนี้นะ เนี่ยพัดลมซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ไฟชุดป้องกันลำโพงนะครับผมโยกเอาจาก12นี่นะครับ จาก12เนี่ยนะครับโยกมาหาป้องกันลำโพงเลยนะ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงครับ ป้องกันลำโพงเนี่ยเขาเขียนว่า9ถึง12โวลต์นะครับตอนแรกอะผมจะเอาไฟ18นะครับเนี่ย สีเหลืองกับสีดำกับ18เฟสนึงเอามาเปิดนะครับแต่ว่าผมมาดูวงจรแล้วนะครับ capacitor จะสังเกตดู capacitor เขาเขียนว่า25โวลต์ใช่ไหมครับไอตัวยาวข้างในเนี่ยไอตัวดำใหญ่เนี่ยก็25โวลต์นะคือไฟ18นะครับบิด rectify แล้วมันจะได้อยู่ที่ 25.4 นะครับถึง26โวลต์นะถ้าไฟบ้านเราขึ้นจะขึ้นตามนะผมกลัวมันสุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากลัวมันจะระเบิดไง มันอาจจะใช้ได้แต่อาจจะใช้ได้ไม่นานหรือว่าอาจจะทำให้ร้อนนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้เขาเขียนว่า12นะเนี่ยอย่างป้องกันลำโพงบางรุ่นเนี่ยเขาทำออกมาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ12ถึง18เห็นไหมครับอันนี้12 0นี่คือพัดลมธรรมดาเราใช้12อยู่แล้วเนี่ย12ถึง18เนี่ยไหมครับลองมาสังเกตดูนะ เนี่ย capacitor ลูกใหญ่เนี่ยลูกเนี้ยลูกสีน้ำตาลเห็นไหมครับ50โวลต์เห็นไหมครับเนี่ยบิดไฟแล้วไอ้ตัวนี้มันรับได้เขาออกแบบมารองรับไฟ18นะครับแต่ว่า ไฟตัวนี้เขาไม่รองรับไฟ18นะครับเนี่ยอาจจะต่อได้ครับแต่ว่ามันสุดพอดีไงผมกลัวใช้ไปนานๆมันกลัวมันจะเสียไง ก็เลยต้องใช้ไฟ12นะครับ เอาเปิดลำโพงด้วยแล้วก็ไฟพัดลมด้วยจริงผมว่าจะแยกไงส่วนตัวนี้นะครับผมต่อออกมาเลยนะ ไฟจาก SPK นะครับที่จะไปใส่ไฟหน้าแท่นให้วิ่งนะผมจ้ำจากด้านล่างแล้วนะ เนี่ยถ้า เนี่ยสังเกตดูตรงนี้เห็นไหมครับเขาเขียนว่า L นะครับ SPK L SPK R เนี่ยครับผมจะต่อเป็น2เส้นนะ นี่ครับ2เส้นเดี๋ยวผมจะเอามาสั่งไฟหน้าแท่นให้มันวิ่งนะครับ นี่นะครับ แต่ไฟหน้าแท่นผมยังไม่ได้ต่อนะทีนี้ไฟหน้าแท่นเราก็จะไม่มีไฟใช่ไหมครับผมมาเอาไฟ9โวลต์นะครับเนี่ยเขาเขียนว่า น้ำตาลนะ9โวลต์นะเนี่ยยังเหลือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแกะต่อครับเพราะว่า อันนี้เราไม่เห็นสายแล้วเดี๋ยวผมต้องได้มารื้อด้านหน้านี้นะครับ ต่อไปก็จะมาเก็บไฟชุดใหญ่นะครับก็คือไฟชุดใหญ่นี่มันจะมี ฝั่ง ลูกนี้นะครับมันจะมี2ขดนะ ขดนี้จะมี2เส้นขดนี้จะมี2เส้นนะไอ2เส้นสีดำเนี่ยเราจับมารวมกันเลยนะครับเนี่ยครับคือตรงนี้นะเนี่ย2เส้นแล้วเดี๋ยวเราจับมารวมกันแล้วมันจะมีข้างซ้ายนะครับเป็นสีแดงนะ สีแดงเราก็จะมาเสียบคำว่า AC นะครับข้างนี้นะเสียบตรงนี้นะครับAC นะครับที่เขาเขียนว่า DB1 นี่นะครับ เนี่ยเราเสียบตรงนี้นะ1เส้นนะครับแล้วก็เราก็มาเสียบฝั่งนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเป็น AC AC ครับอันนี้ไดโอดมันจะใช้ได้ลูกเดียวนะลูกนี้มันจะยังใช้ไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันเขาออกแบบมาสำหรับให้ใช้หม้อแปลง2ลูกไงเดี๋ยวนี้ผมจะมาขนานนะ สังเกตดูนะผมจะเขียนตัว A ไว้นะเป็นไฟ AC นะเนี่ยเส้นนี้นะครับที่เป็นคำว่า DB2 นะฝั่งนี้นะเนี่ยตัว A นะครับฝั่งนี้นะจะเข้าไดโอดขานี้นะอันนี้ก็จะเข้าไดโอดขานี้ ส่วนนี้จะเป็น DB1 นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเข้าไดโอดขานี้อันนี้ก็จะเข้าไดโอดขานี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะแยกกันสิ้นเชิงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขนานนะครับขนานมาหากันนะว่าได้เสียบช่องเดียวนะครับว่ามันจะให้วิ่งมาผ่านไดโอดชุดนี้ให้ได้ใช้งานทั้งสองลูกเลยนะครับเวลาขนานนะครับจากฝั่ง AC ของอีกอันนึงนะครับของไดโอดลูกหนึ่งครับนี่ครับที่ผมเขียน AA ไว้นี้แล้วก็ขนานมาหาลูกหนึ่งเลยนะครับทีนี้เวลาเรา เวลาเราเสียบไฟ AC ของหม้อ AC ด้านล่างของ DB1 นะครับเราขนานมาหาฝั่ง DB2 แล้วนะครับก็คือฝั่งนี้ไม่ต้องเสียบแล้วนะมันจะวิ่งเข้าไปหากันแล้วนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งกาวนะครับฝั่งสายศูนย์นะแล้วก็เอามาเสียบคำว่า GND นะครับเสียบตรงไหนก็ได้ครับเนี่ย นะครับเป็นพอร์ตนะครับเนี่ย เราก็เสียบเลยครับอันนี้ผมเสียบตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางพอดีครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะดึงออกก่อนนะเดี๋ยวผมจะดึงออกก่อนเดี๋ยวผมจะต่อไฟหน้าแท่นนะครับ ก็ผมต่อไฟหน้าแท่นแล้วนะครับอันนี้ผมมองไม่เห็นนะครับผมพยายามจะแกะไฟหน้าแท่นออกนะครับก็แกะไม่ออกนะครับ จริงรุ่นนี้เขาแกะได้ไงเนี่ยเขามีน็อตนะครับ มีน็อตอยู่ด้านหน้าแล้วก็เวลาถอดแล้วมันติดโครงตัวนี้ดึงไม่ออกนะครับแล้วก็ติดไอ้สีคอมสวิตช์เนี่ยดึงไม่ออกนะครับก็เลย เห็น FC เขาต่อสายไฟมาอย่างนี้นะ ผมก็เลยทำการคำนวณเอานะครับแล้วก็ส่องเห็นเฉพาะไดโอดนะครับไอ้ฝั่งไดโอดนี่น่าจะเป็นไฟบวกเข้านะ ไฟมันก็คือไฟ AC AC ครับมันยังไม่มีไฟฝั่งลบนะเดี๋ยวฝั่งเนี้ย ฝั่งที่มันเป็นไฟลบอ่ะ นี่ครับต้องขนานมาหาฝั่งนี้นะอันนี้ก็เป็นไฟบวกขนานมาหาฝั่งนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็เป็นไฟสั่ง VU วิ่งนะครับที่ผมจำมาจาก ใต้นู้นนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง เนี่ยแล้วก็เส้นสีน้ำเงินนะแต่ผมยังไม่รู้แล้วอันไหนซ้ายขวาเดี๋ยวเขาสลับนะครับเดี๋ยวต้องนี่ลองทดลองเปิดเพลงครับถึงจะรู้นะครับว่าต่อถูกหรือเปล่า อันนี้นะครับส่วนเส้นนี้นะครับมันต้องลงกาวนะไฟถึงจะวิ่งตามหน้าแท่นนะเนี่ยไอ้เส้นสีน้ำเงินนะครับสีกาวเนี่ยนะเนี่ยครับ มาเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้ลงกาวนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยจ้ำลงกาวทีหลังนะโอเคเดี๋ยวผมใส่ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะทดลองเปิดนะครับ หลังจากที่ประกอบหน้าเสร็จนะครับผมวายสายไฟชุดเล็กนะครับไฟ9โวลต์มาเลี้ยงไฟ VU นะ เรียบร้อยนะครับแล้วผมจะไม่เอาไฟชุดใหญ่เสียบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อชุดโมดูลนะครับเดี๋ยวแปะไว้ก่อนนะเนี่ยกันมันช็อตกันนะครับแล้วก็มาต่อที่หลอดโหลดก่อนนะครับ นี่ครับ FC ต่อสวิตช์มากลับหน้ากลับหลังนะเนี่ย กด off เป็นเปิดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ กด on เป็นปิดนะครับเดี๋ยวผมต้องได้ลื้อนะครับเพราะว่าต้องลื้อ สีคอมสวิตช์ออกก่อนเพราะว่ามันถอดไม่ได้ด้วยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองก่อนนะนี่นะตอนทำเสร็จปุ๊บ ไฟ9โวลต์นะครับมาเลี้ยงนี่แล้วนะครับ นะครับเส้นนี้นะ ป้องกันลำโพงติดแล้วนะเดี๋ยวผมปิดก่อนครับเปิด ปุ๊บ ป้องกันลำโพงติดนะพัดลม4ตัวนะครับ1ตัว2ตัวนะครับ นะครับหมุนอยู่นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับเพราะว่าไฟมันยังมาไม่เต็มนะเพราะว่าผมผ่านหลอดโหลดอยู่ไงรีเลย์อยู่นะ ก็บางคลิปก็จะละเอียดบางคลิปก็จะไม่ละเอียดตรงนั้นตรงนี้บ้างก็ต้องดูหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ผมอาจจะทำเป็นไว้ให้สำหรับ FC ที่ เอาไว้ให้แบบให้ดูเป็นแบบละเอียดเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับสำหรับที่ FC ที่สมัครเข้ามานะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะทำเป็นคลิปแบบนั้นนะครับก็ คลิปนี้ก็ยาวเกินที่ผมกำหนดแล้วครับเดี๋ยวดูต่อ EP หน้านะครับว่า EP หน้าจะต้องมีการวายสาย volume นะครับนี่ครับแล้วก็ volume เป็น6ขาด้วยครับเดี๋ยวผมต้องวายสายใหม่หมดเลยนะแล้วก็ต่อ balance input นะครับแล้วก็ต่อไฟเข้าแล้วก็ไฟชุดใหญ่เข้านะครับแล้วก็ทดลองเสียงครับเดี๋ยวจะให้จบ EP หน้าเลยนะครับ คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ